เสียแฟน เมื่อใดหัวใจอุกอังแทน ใจน้องบอกแม่นขอ อภัย
สาวแก้มเปิ้นเปิ้นเรื่องเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นบังเอิญพบหมออาตาจงมาตาเจ้าอยู่บ้านเขตดินใดๆเจ้าอยู่บ้านเขตดินใดๆแก้มที่ขาวคือนวลหายใจเจดอกใจเจ้าจะเป็นผัวกอดใจใจเจ้าจะเป็นผัวกอดใจนักบุญลายได้เป็นผู้ดอกผู้ดอกที่หอมแก้มคนอื่นตื่นมือเศร้าไอายสิลุกมาหอมมาจากกันเดิมได้ไอายสิหอมนั่งเจ้า พ่อแม่นหมอเดาเดือดหลานเจ้าพ่อแม่นหมอเดาเดือดหลานเบิ่งออกกันนะมาเก็บเจ้ามันดีแก็บดอกเปิดแก็บเปลีแก็บดอกเปิดแก็บเปลีแก็บนาที่เก็บมาเงินมา
แต่คนโสดได้แก่มาหลายแท้ คืนนี้ขอให้ได้ผู้ชายกลับห้องนะคะ โอ้สวรรค์คนโสด
บ่แม่นหมอเดาเดือดหลานเจ้าบ่แม่นหมอเดาเดือดหลานเบิ่งออกกันนะมาเก็บเจ้ามันดีแก็บดอกเปิดแก็บเปลีแก็บดอกเปิดแก็บเปลีแก็บนาที่เก็บมาเงินมาพักเป็นเงี้ยงามภาษาเงิน ตอดไปงวดต่อไปจังถือสามตัวตรงๆ ไม่ได้อีแม่เด้อสาธุ
นกหมุนมันจะออกจากสั้นซะดิ หาซื้อใส่กันแง่600,000บ่แอนกระจายเคิงคอยอย่างฮู้คือกันพูดได้เป็นคนรีเริ่มเลขอันซะดิเดี๋ยวนี้
ขอเสียงคนมาถือเลขได้แล้ว โอ้ คือส่ง
เอาสวดสวดพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ไม่ยังล่ะ
หายใจก่อน ค่ะอีหลาน้อยก็ขอฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวอำเภอนาแกนะเด้อค่ะ ถือว่ายาย
จ้า
ถือกถือกนะแกลูกหลาน
อำเภอนาแก
ขอขอบคุณของฝากของตน ขอบคุณบักม่วงที่หลังหานเด้อค่ะ
<laughs>
บอกพันเนบักม่วงเอาไปแฝดนั่นน่ะ
เออ
สมสม
เอา มึงเสียบักม่วงเข้มบอกช่างไหน
อากาพนบอกว่านี่บักม่วงมันพะนะ มันอีหลี มันคัก มันโสม
พัดส่ง
ค่ะ
เออ
ค่ะยะละน้อยก็ขอขอบคุณ รางวัลแบบใจเดินหนาเวทีขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุคนนะคะ
จ้า อันนี้น่าจะเป็นตุ๊กตา
ขอบคุณมาลัยจาก
น่าจะเป็นตุ๊กตาเรียนจบป.6 นะลูกนี่นะ
ขอบคุณ ช่อดอกไม้สวยๆจากคุณแม่สุวารี แก้วคนตรง
เออ แล้วก็ได้อีกลูกมาไล่ไปอีก
เอาลูกแหละ
แล้วก็ขอบคุณ บอมี่ซื้อค่ะกะขอขอบคุณมาลัยทุกพวงเลยนะคะ
แป
ค่ะ
ดเม
เออ
คอยแยกแยะบ่ออกเลย
เรื่อง
อันไหนเสือคนสัตว์กับอันนี้อันนี้เจ้ากับอันนี้คือไปรับของนี่บอกเพิ่นแจ้งเนี่ย
มองไหน
แสงไส้แดนภาคใต้อีกคนเลย
เฮ้ยเนาะจังพอกันช่วงลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับเวลาออกลำเรื่องอยู่มันว่ามือนี่
ค่ะ ค่ะ ออกค่ะ
ออกอยู่เนาะ
ออกค่ะ
หนาวบ่
หนาวอยู่ค่ะ
ใส่เสื้อกันหนาวในเด้อมือนี่เด้อ
บอค่ะ
เฮ้ยคือคักแต่ว่า
แล้ว
ยัง ปีละคนปีไปว่าขอพระเจ้ามาไหว้ข้าพเจ้าพระองค์มาพุทโธขอรับสู่ของวงหัวใจมาพี่ชัยมาจำใจนั่งต่อท้องกันมามาเกียรติบัตรวัดทออันฟ้าพี่น้องวันนับถึงเรื่องกัน แม่ละต้องเจ้าเอ๋ยท่านทักลายช่วยเป็นพยานไหลลงละมานานแสนนานไหลลงละมานานแสนนาน
ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ครับ ซิงเกิลล่องโขงต้องข้างทาง หากตามเก็บเพลงพระธาตุพนมครับ ขอฝากผลงานเพลงบนมวล จากอาจารย์พิกภูผลิต ค่ายเพลงครับ